คนมาค่ะทุกคน เราจะไปอาบน้ำแล้วทุกคน
มันไม่ได้อาบอีกเหรอ
ยังจะอาบแล้วเขาไม่ให้อาบกันเนี่ย
เขานี่คือใคร
เขาคือคนหมื่นสามคนทั้งหมดที่ดูอยู่ตอนนี้ ระบบเสียงเปลี่ยน เอาจะให้พูดเสียงแข็งกับพี่ฟ้าเหรอบ้าหรือเปล่า พี่ฟ้า
ฮะ
พี่ฟ้า
ฮะ
ไม่ได้ พี่ฟ้า นี่น่ารักออก
คนว่าตอนนี้ในห้องเหมือนงานรับปริญญา คืออุ้ย
โอ้ยสะดุด
คือถ้าใครแบบว่ารับปริญญานี่ก็คือแบบ
มีคนบอกว่าแพนกล้องโอนสิบบาท โอนมาก่อน
สิบบาทเองเหรอ
เออสิบบาทเองเหรอ จะเห็นหน้าคุณวราหะทั้งที มีคนบอกว่าทำไมอยู่สองคนเรียกหนู แต่ว่าต่อหน้าคนอื่นเรียกเธอ
ข้างนอกก็เรียกหนูนะนานๆจะเรียกเธอ นานๆที